การวัดการเจริญเติบโตของพืช ผู้คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับการเจริญเติบโตของตนเอง เราวัดส่วนสูง น้ำหนัก และรอบเอวของเราอยู่เสมอด้วยความอยากรู้ และเราอาจสนใจการเจริญเติบโตของสัตว์ตัวเล็กด้วยเช่นกัน ในขณะที่คนส่วนใหญ่มีความสนใจในสิ่งต่างๆเหมือนกัน อาจมีบางคนที่แตกต่างเกิดความสนใจใคร่รู้ว่าต้นไม้เล็กๆเช่นนี้ล่ะมีการเจริญเติบโตเหมือนกับเราหรือไม่ หรือต้นไม้ใหญ่อย่างนี้หยุดเจริญเติบโตแล้วหรือยัง และจริงๆแล้วการเจริญเติบโตหมายถึงอะไรกันแน่ การเจริญเติบโตหากมองให้ชัดเจนขึ้นจะเห็นว่ามีสองกระบวนการคือการเจริญและการเติบโต ภาพนี้จำลองการแบ่งเซลล์ของไข่หลังจากได้รับการปฏิสนธิ เซลล์เพิ่มจำนวนจาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 16 32 และ 64 เซลล์ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเจริญหรือการเติบโต หรือเป็นทั้งสองกระบวนการที่เกิดควบคู่กัน เซลล์ไข่ในโอวุลของพืชก็ได้รับการปฏิสนธิกับสเปิร์มและเกิดการแบ่งเซลล์ในลักษณะคล้ายกัน การเปลี่ยนแปลงของเซลล์ไข่ทั้ง 5 ระยะนี้แสดงขั้นตอนของการเจริญเป็นเอมบริโอ การเจริญในภาษาอังกฤษคือ development หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นขั้นตอนของเซลล์และเนื้อเยื่อ ทั้งการเพิ่มขนาดหรือ growth และการเปลี่ยนสภาพหรือ differentiation จนมีรูปร่างลักษณะดังที่ปรากฏในแต่ละช่วงชีวิตของพืช จากภาพนี้ทุกระยะมีการเพิ่มขนาดหรือไม่ จากภาพจะเห็นว่าขั้นตอนการเจริญไปเป็นเอมบริโอของพืชที่ระยะที่ 1 ถึง 3 นั้น มีจำนวนเซลล์เพิ่มขึ้น แต่ยังคงมีขนาดหรือปริมาตรรวมเท่าเดิม ในขณะที่ขั้นที่ 4 และ 5 มีการเพิ่มทั้งจำนวนและปริมาตรรวมของเซลล์ จึงจัดว่ามีการเพิ่มขนาดเกิดขึ้น การแบ่งเซลล์และการเพิ่มขนาดนี้คือการเติบโต ซึ่งในภาษาอังกฤษคือ growth นักวิทยาศาสตร์ได้ให้นิยามของการเติบโตไว้ว่า การเติบโตหมายถึงการเพิ่มมวลหรือปริมาตรอย่างถาวร เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่น พืชมีการเติบโตหรือการเพิ่มมวลหรือปริมาตรอย่างถาวรที่สามารถวัดได้ เมื่อต้นอ่อนงอกจากเมล็ดจะมีการเติบโตในแนวแกนหรือ axis ของต้นพืช เมื่อเวลาผ่านไปเราจึงเห็นการเปลี่ยนแปลงจากความสูงที่เพิ่มขึ้นและรากที่ยาวขึ้น การเติบโตในแนวแกนนี้เกิดจากการแบ่งเซลล์และการขยายขนาดของเซลล์ที่บริเวณปลายยอดและปลายราก พืชจึงเพิ่มขนาดด้านความยาวขึ้นได้ พืชหลายชนิดหยุดเติบโตด้านความสูงเมื่อมีอายุตามที่พันธุกรรมกำหนดไว้ เช่นเดียวกับคน แต่มีไม้ยืนต้นบางชนิดยังคงมีการเติบโตด้านความสูงไม่สิ้นสุด แม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี เช่นต้นเรดวูดในประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่การเพิ่มความสูงยังดำเนินไป หรือแม้ว่าการเพิ่มความสูงจะหยุดลง พืชก็ยังมีการเติบโตในลักษณะอื่น เช่น การขยายขนาดและการเพิ่มจำนวนของใบ กิ่ง ต้น และราก จะเห็นได้ว่ารูปร่างของพืชที่เราเห็น ทั้งในระยะที่เป็นเมล็ดจนถึงต้นโตเต็มวัย ล้วนเป็นผลมาจากกระบวนการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งกระบวนการนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปร่างที่สามารถวัดได้ การวัดการเติบโตของพืช หลังการงอก ต้นอ่อนของถั่วเพิ่มความสูงขึ้นเรื่อยๆ หากเราวัดความสูงของต้นถั่วเมื่อเวลาผ่านไป จนถึงเวลาที่ความสูงไม่เพิ่มขึ้นอีก แล้ววาดกราฟเส้นแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสูงกับเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป เราจะเห็นรูปแบบของการเติบโตดังภาพ โดยทั่วไปเส้นกราฟการเติบโตมักมีรูปร่างคล้ายตัว S กราฟการเติบโตนี้แสดงให้เราเห็นว่า การเพิ่มความสูงเกิดช้าในระยะแรก ระยะนี้เรียกว่าระยะแลก เกิดอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาต่อมา เป็นระยะล็อก และหยุดการเติบโตด้านความสูง คือระยะ stationary นอกจากการวัดความสูงแล้ว เราสามารถวัดการเติบโตของพืชได้อีกหลายวิธี เช่น การชั่งน้ำหนักสด น้ำหนักสดเป็นน้ำหนักของเนื้อเยื่อพืชที่มีน้ำรวมอยู่ด้วย ส่วนน้ำหนักแห้งเป็นการนำต้นพืชสดไปอบในเตาอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 2 วัน จนน้ำระเหยออกไปหมด แล้วนำมาชั่งน้ำหนัก จะได้น้ำหนักแห้งหรือมวลชีวภาพที่พืชสร้างขึ้น ซึ่งเป็นค่าที่แสดงถึงการเติบโตของพืชได้เช่นกัน การวัดพื้นที่ใบรวมทั้งต้นเป็นค่าหนึ่งซึ่งบอกถึงความสามารถในการเติบโตของพืชได้ พื้นที่ใบมากย่อมหมายถึงการมีพื้นที่รับแสงมาก จึงเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและสร้างอาหารเพื่อการเติบโตได้มากนั่นเอง การวัดปริมาตรของต้นพืชสามารถทำได้โดยใช้วิธีการแทนที่น้ำปริมาตรของต้นพืชเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เช่นเดียวกับการเพิ่มขึ้นของมวลและความสูง จะเห็นได้ว่าเราสามารถวัดการเติบโตของพืชได้หลายวิธี ซึ่งแต่ละวิธีสามารถให้ข้อมูลที่นำมาสร้างกราฟการเติบโต และบอกถึงการเติบโตในแง่มุมต่างๆกันได้ การวัดการเติบโตแต่ละวิธีมีทั้งข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกันไป บางวิธีอาจทำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือราคาแพง เช่นการวัดความสูง แต่การวัดความสูงอย่างเดียวอาจทำให้เราเข้าใจผิดว่าพืชหยุดการเติบโตแล้ว ทั้งๆที่พืชยังเติบโตทางอื่น เช่น การแตกกิ่งข้าง หรือการเพิ่มจำนวนใบ บางกรณีเราอาจวัดความสูงได้ยาก เช่น การวัดการเติบโตของต้นไม้ที่สูงใหญ่ต้นนี้ แทนการวัดความสูง เราอาจใช้วิธีอื่น เช่น การวัดเส้นรอบวงของลำต้น หรือวิธีการประมาณค่าความสูงของต้นไม้ หรือบางกรณี ส่วนที่โผล่พ้นดินของพืชไม่ใช่ต้น แต่เป็นเพียงแผ่นใบ เช่นต้นเปราะหอม เราจะใช้วิธีวัดความสูงแบบเดียวกับต้นถั่วได้หรือ กรณีเช่นนี้ เราอาจใช้พื้นที่ใบแทนความสูงสำหรับการวัดน้ำหนักสดต้องมีเครื่องมือ ได้แก่เครื่องชั่ง ซึ่งมีหลายชนิด บางชนิดสามารถวัดได้เที่ยงตรงถึงทศนิยมตำแหน่งที่ 4 ของหน่วยกรัม อย่างไรก็ตาม การวัดน้ำหนักสดอาจให้ค่าที่ผันแปรค่อนข้างมาก ตามสภาวะน้ำของพืช เช่น การเก็บต้นพืชในตอนเช้า อาจได้น้ำหนักสดมากกว่าการเก็บต้นพืชในตอนบ่าย ซึ่งพืชมีการคายน้ำมากกว่าตอนเช้า โดยทั่วไป ค่าการวัดการเจริญเติบโตของพืชที่นิยมใช้มาก โดยถือว่าเป็นค่าที่สะท้อนการเติบโตของพืชมากที่สุด คือน้ำหนักแห้ง ในบางกรณี การวัดน้ำหนักแห้งอาจให้ค่าที่ไม่สะท้อนกับขนาดของพืชที่เพิ่มขึ้น เช่น กรณีต้นพืชที่เจริญเติบโตในที่มืด ทั้งๆที่ต้นถั่วมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตอนเป็นเมล็ดอย่างชัดเจน แต่กลับมีน้ำหนักแห้งลดต่ำลงกว่าน้ำหนักแห้งของเมล็ด ทั้งนี้เป็นเพราะขนาดที่เพิ่มขึ้น มาจากการยืดตัวของเซลล์ และการสะสมน้ำในเซลล์ มีแต่การสลายอาหารจากเนื้อเยื่อสะสมอาหารในเมล็ดมาใช้ในกระบวนการหายใจ ทำให้มวลชีวภาพลดต่ำลง จะเห็นได้ว่า วิธีการวัดการเจริญเติบโตของพืชมีหลายวิธี แต่ละวิธีมีข้อเด่นและข้อด้อยแตกต่างกันไป อีกทั้งยังมีความแตกต่างของลักษณะวิสัยของพืชแต่ละชนิด จึงควรเลือกใช้วิธีการวัดการเจริญเติบโตที่เหมาะสม และควรสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงของพืชในลักษณะอื่นๆด้วย นอกจากนี้ หากไม่จำกัดอยู่แค่เพียงความสูง น้ำหนักสด น้ำหนักแห้ง และพื้นที่ใบ เราอาจพบเห็นวิธีการอื่นๆ ที่สามารถใช้วัดการเจริญเติบโตของพืชได้